อ๋อ อันนี้คือสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่สามหน่วยสามลูกสุกแล้ว เออ เด็กๆกับแม่จ๋า เออ เด็กน้อยนี่ปลาสุก เลย สตรอเบอรี่ จากถาดของเรา นะครับ โอ้ย เบิ่งเด้อ ปลูกที่หน้าบ้านนี่ คุณแม่ปลูก มีสตรอเบอรี่อยู่สามหน่วย เสื่องอยู่ในนี่ เสื่องอยู่ในใบ ใบห่มใบ ลูกใหญ่ไหม อ้าว เบิ่ง ใหญ่บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ บ่ส่ำหัวโปมือ ประมาณโปมือครับ แต่ว่าหอมหอม กลิ่นหอมคัก รสชาติเป็นจั่งใด เดี๋ยวขออนุญาต เด็ดไปสักลูก ไปให้คุณปู่คุณย่าชิมกันเด้อ นี่ สตรอเบอรี่สีสด สีสดแฮง ปลูกไปปลูกมา ร้อยสุกเสย เออ สองสาวเพิ่นไปเยี่ยมคุณตาคุณยายอยู่ห้วยเม็กกาฬสินธุ์ อ่า ลุงกำนันก็มาเบิ่งคุณพ่อเบิ่งคุณปู่ที่ป่วย ก็เลยบ่ได้มาเห็นกัน ขออนุญาตไปให้คุณตาคุณยาย โอ้ คุณปู่คุณย่ากินเด้อ โอ้